คริสตศักราช 5012 เครื่องจักรเกิดมีชีวิตได้เข้ามาทำลายอารยธรรมของมนุษย์
เฮ้ยแบบนี้สติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วสินะเอาล่ะเดี๋ยวเวลาละเฮีย
แต่พบศัตรูกลุ่มใหญ่
ไม่ต้องบอกก็รู้ได้ไอ้เวนเฮ้ยไหนว่ากูเห็นแต่เงาดำ
แด่เกียรติของมนุษยชาติ
ได้แก่มนุษยชาติครับผม
พวกเราเนี่ยจะต่อสู้เพื่อมนุษยชาติ
เอาล่ะปวดขี้เหลือเกินวันนี้จะไปแดกขี้ที่ไหนดีเอ้ยเธอนะเคยเป็นคาริกิมาก่อนใช่ไหม
ภารกิจของพวกเธอก็คือการเข้าไปที่ค่าย Resistance ยังไงล่ะ
แล้วอันนี้มันเป็นใครวะนี่กูไม่รู้จักเลยอ่ะเฮ้ย แล้วมันก็พูดอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะเฮ้ยแต่โดยรวมแล้วเธอก็น่ารักดีนะ นี่น่ะเหรอ เป้าหมายของข้าพเจ้า หลบแบบช่องเจ็ด รองเท้ากูซื้อมาแพงนะเว้ย เพลงเพราะดีแต่กูเห็นกางเกงในทูบีแป๊บๆเลยเมื่อกี้ตรงนี้ก็ให้ผมจัดการเองนะครับมิกาซาเฮ้ยแฮกกิ้งแล้วกูก็ไม่รู้อีกแล้วว่าเธอเป็นใครแล้วมาพากย์อะไรให้เราฟังโอ้โห ชาบูชาบูอบูชาบูนี่มันอะไรกันเนี่ยแต่ว่า มันใหญ่เหลือเกินเอ็นดอยอย่างนั้นเหรอทูบีระวังด้วยนะครับใจผมหวั่นไหวเหลือเกินทุกสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา ล้วนมีจุดจบของมัน เอาล่ะทุกคนทั้งหลายได้เวลาปวดตับกันแล้วเฮ้ย หวังว่าเนื้อเรื่องมันจะแตกต่างไปจากเดิมนะได้เวลาจบเรื่องนี้แล้ว Nier Automata ดูดันไม่เกรงใจใคร